การลดไขมัน ถ้าคุณต้องการตัดแคลในปริมาณมากๆนะครับ คุณจะทำได้ไม่นานนะครับ มันจะแปรผกผันกัน แต่ถ้าเกิดคุณต้องการตัดลดไขมันระยะเวลานานนะครับ ให้ตัดแคลน้อย 2 อย่างนี้จะแปรผกผันกันนะครับ แต่ข้อผิดพลาดที่ผมทำคือผมตัดแคลหนัก และผมก็ทำนานด้วยนะครับทำไอ้ที่ไม่ควรทำมาทำแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนแหละพอความล้าความเครียดมันอยู่กับร่างกายเรานานๆถูกไหมครับ กล้ามเนื้อ หายนะครับกล้ามเนื้อลดลงนะรวมทั้งความเครียดสะสมนะครับทำให้คุณไม่มีพลังในการทำงานใช้ชีวิตประจำวันเท่าที่ควรหิวบ่อยกว่าปกตินะครับพอลดเสร็จก็ มีความเสี่ยงที่จะโยโย่กลับมานะเพราะฉะนั้นเรื่องของการไดเอทลดไขมันแบบรวดเร็วเนี่ยนะครับ คือหลายคนก็ชอบกันเหลือเกินลด5โล10โลภายใน1เดือน2เดือนโอเคมันอาจจะฟังดูเท่ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าคุณต้องการลดแบบนี้นะครับผมให้เลย ไม่เกิน2เดือนนะครับแล้วก็5กิโลนี่เต็มที่แล้วนะครับถ้าคุณลดเร็วกว่านั้นเนี่ยน้ำหนักที่ลดลงไปเนี่ยมันจะเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับค่อยๆลดนะครับค่อยๆลดดีที่สุดนะครับแต่ถ้าใครต้องการจะลดไขมันด่วนจริงๆนะครับก็สามารถทำระยะเวลาสั้นๆและมันไม่สามารถ ใช้การลดไขมันแบบด่วนเนี่ยนะครับตัดแคลเยอะๆเนี่ยจน ไปลีนสุดๆเห็นกล้ามท้องชัดอันเนี้ยไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะส่วนข้อที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อกันบ้าง คนเราเนี่ยนะครับมักจะไม่ค่อยมีความอดทน เรื่องลดไขมันใช่ไหมต้องการลดแบบเร็ว ในเรื่องของการสร้างกล้ามก็ต้องการสร้างกล้ามแบบเร็วๆแล้วไอการที่เรารีบเนี่ยมันมีข้อเสียนะครับปกติถ้าเราทานวันละ 2,500 เวลาสร้างกล้ามต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ให้ได้กล้ามด้วยถูกไหมครับได้กล้ามได้ไขมันเนี่ยเราก็ทานประมาณ 2,700 2,800 นี่คือค่ามาตรฐานที่เขาแนะนำกันนะครับเดือนนึงเนี่ยน้ำหนักขึ้นประมาณครึ่งกิโลถึง1กิโลกรัมเนี่ยกำลังดีแล้วโดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆเป็นสายธรรมชาตินะครับพูดถึงคนที่เป็นแนวทางธรรมชาตินะไม่มีตัวช่วยเรื่องของฮอร์โมนนะครับมาช่วยบูสต์ให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารนะครับอะไรเข้ากล้ามได้ขนาดนั้นเนี่ย มันไม่มีทางเลยที่คุณจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเดือนละ2กิโล4กิโลแล้วมันเป็นกล้ามเนื้อทั้งหมดเพราะฉะนั้นการค่อยๆเพิ่มเนี่ยนะครับมันดีที่สุดเมื่อกี้บอกว่าค่อยๆลดดีใช่ไหมครับค่อยๆเพิ่มเช่นกันครับอะไรที่มันรีบๆเนี่ยมันมักจะมากับข้อเสียที่คาดไม่ถึง โอเคละมันมีข้อยกเว้นอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ถ้ากล้ามเนื้อบางมัดที่เพื่อนๆเนี่ยด้อยมากอย่างผมเนี่ยก็จะเป็นพวกกล้ามเนื้อหัวลงหัวไหล่นะครับ ถ้าผมใช้จำนวนเซตในการเล่นเนี่ยเยอะขึ้นนะครับผมก็ต้องการสารอาหารเข้าไปซ่อมแซมที่เยอะขึ้นร่วมกับการพักผ่อนช่วงที่ผมเน้นนะครับกล้ามเนื้อมัดด้อยผมอาจจะเพิ่มแคลอรี่มากกว่าปกติ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าน้ำหนักคุณควรจะขึ้นเดือนละ4กิโล5กิโล3เดือนขึ้นเป็น10โลอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นกล้ามทั้งหมดยังไงการค่อยๆเพิ่มนะครับมันก็ดีกว่าแน่นอนนะก็ประสบการณ์ความผิดพลาดของผมเนี่ยก็ฝากไปกับเพื่อนๆนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะ ในส่วนข้อที่3นะครับนั่นก็คือเวลาลดไขมันอันนี้พูดถึงการลดไขมันระยะยาวแล้วนะ การลดไขมันสมมุติจาก 15% fat 20% fat มาจนถึง 10% ต้นๆเนี่ยโอเคผมอธิบายไปแล้วว่าใช้ diet mini cut เนี่ยมันไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่เหมาะด้วยเราต้องใช้ diet แบบ long cut นะครับคือค่อยๆตัดแคล300 500 แคลแล้วลดระยะยาวคุณจะรักษากล้ามเนื้อแล้วก็อาจจะสร้างกล้ามเนื้อในช่วงแรกได้ด้วยทีนี้พอเราลดไขมันมาจนไขมันเริ่มต่ำแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือไกลโคเจนหรือคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายสะสมไว้ในกล้ามเนื้อเนี่ย นึกภาพกล้ามเนื้อมันเป็นโพรงอย่างนี้นะครับแล้วก็มีพวกน้ำมีของเหลวนะครับมีคาร์โบไฮเดรตสะสมอยู่นะครับพอเราอยู่ในช่วงทานน้อยนานๆเนี่ยตรงนี้ปริมาตรมันจะฟีบลงฟีบลง ซึ่งอาจจะไม่ได้แปลว่ากล้ามเนื้อหายนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆปล่อยให้ไกลโคเจนนะครับหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยตัวฟีบนานๆนะครับในช่วงไขมันต่ำนะครับ อันนี้แหละกล้ามหายแน่นอนเพราะอะไร แรงในการยกเราตกลงนะครับเราไม่สามารถยกน้ำหนักได้เต็มที่เท่าที่เราควรจะทำ อันนี้ข้อที่1ประเด็นข้อที่2คือพอร่างกายส่งสัญญาณได้ว่าเฮ้ยปริมาตรในเซลล์กล้ามเนื้อมันฟีบลงฟีบลงนานเลยเนี่ย ภาวะ catabolic ก็สูงขึ้นรวมทั้งเมื่อระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันต่ำนะครับภาวะการสลายเนี่ยมันก็จะยิ่งสูงขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะมันไม่เหมือนกับการลดไขมันแรกๆที่คุณอาจจะกล้ามไม่ได้หายเผลอๆคุณสร้างกล้ามได้ด้วยแต่ถ้าเกิดคุณลดจนไขมันเริ่มเหลือน้อยแล้วเนี่ย โอกาสกล้ามหายมีนะครับการใส่วันทานเยอะเข้ามาตรงนี้สำคัญมากแล้วบางทีผมรีบ กลับมาที่เรื่องการรีบอีกแล้ว เราต้องการให้ลดไขมันเป็นไปตามเป้าเราก็เลยไม่มีวัน refeed หรือวันทานเยอะนะครับนี่ก็เป็นข้อผิดพลาดของผมเลยวัน refeed นะครับหรือวันทานเยอะตรงนี้ไม่ใช่ cheat meal นะไม่ใช่ว่าอุ๊ยวันนี้คุณจะกินพิซซ่าโดนัทไม่ใช่นะครับคุณก็แค่ทานดีเหมือนเดิมแต่เพิ่มปริมาณมากขึ้นอาจจะ 300-500 แคลเช่น ตอน diet ช่วงสุดท้ายนะครับผู้หญิงอาจจะกิน 1,000 แคล 1,200 แคลผู้ชายอาจจะกิน 1,600 1,800 1,900 แคลตรงเนี้ยการทานน้อยตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้กล้ามเนื้อลดลงในช่วงท้ายๆเพื่อนๆอาจจะมี 1-2 วันที่ทานใกล้ๆกับ TDEE นะครับนั่นก็คือประมาณบวกเข้าไปอีก500 แคล อาจจะเป็น 2,000 กว่าแคล 1-2 วันนะครับตรงนี้จะช่วยป้องกันรักษากล้ามเนื้อลดความหิวนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ diet ต่อจนจบโปรแกรมได้ครับ ส่วนข้อที่4นะครับอันนี้เป็นทั้งของผมนะครับรวมแล้วก็ประสบการณ์ของนักเรียนด้วยนะครับนั่นก็คืออะไร กลับมาที่เรื่องทุกคนอยากรีบให้ได้ผลลัพธ์เร็วๆนะครับแต่รู้ทั้งรู้ว่าทางที่มันควรจะทำมันทำยังไงแต่สมัยก่อนในช่วงแรกๆที่ผมโคชชิ่งนักเรียนอันนี้ก็เอาข้อผิดพลาดมาเล่าให้ฟังเนาะว่า มันไม่ควรทำนะคือคนที่ทานน้อยอยู่แล้วอ่ะผมสมมุติแล้วกันนะครับสมมุติผู้ชายหนักประมาณ70แล้วกินประมาณวันละ 1,400 1,500 แคลมาหาผม บอกว่าต้องการ lean มีซิกแพคแต่เปอร์เซ็นต์ไขมันเขายังแบบไม่ได้ต่ำอ่ะ ผมจะให้เขาทำยังไงดีอ่ะเขาบอกว่าเขา cardio 5 วันต่อสัปดาห์อยู่แล้วอ่ะ คือถ้าผมใจร้ายนะฮะผมรีบอ่ะผมต้องการให้มันเห็นผลอ่ะต้องทำยังไง มันก็ตรงๆเลยถูกไหมครับอยากลดไขมันลงไปอีกใช่ไหมของเดิมคุณกิน 1,400 แล้วมันไม่ค่อยลงใช่ไหมครับ กินไปดิครับ 1,200 แคล ผู้ชายหนัก70 70 70 กว่าอ่ะกิน 1,200 cardio 5-6 วันวันละ60 นาทีไม่ลงใช่ไหม cardio ไปดิครับวันละ90 นาที มันใจร้าย กับนักเรียนนะผมเชื่อว่ามีหลายๆเคสนะครับที่มันไม่ลงจริงๆนะครับ ผมแนะนำว่าถ้ามันสุดทางจริงๆแล้วเนี่ยคุณอย่าไปฝืนเลยครับ คุณอาจจะทำได้ แต่คุณอาจจะเสียสติไปก่อน นะครับไม่สามารถกินอาหารปกติเหมือนชาวบ้านที่เขากินได้ รวมทั้งความล้าความเครียดมันจะทำให้คุณนอนหลับไม่ดีทำงานในชีวิตประจำวันไม่ได้ สุดท้ายคุณจะต้องเจอภาวะนี้แน่นอนนะครับถ้าคุณกินน้อยอยู่แล้ว cardio เยอะอยู่แล้ว แนะนำว่าเปลี่ยนทางแป๊บหนึ่งครับผมเคยพูดไปแล้วนะครับนั่นคือเรื่องของการ reverse diet หรือปรับการเผาผลาญนะครับอาทิตย์ที่1ทานขึ้นมาเลย200แคลตอนแรกทาน 1,400 ใช่ไหมสิ่งที่ควรทำคือ การทานเยอะขึ้นอาจจะ 1,600 แคลในสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่2 1,700 แคล สัปดาห์ที่ 3 1,800 แคลและถ้าคุณไม่รีบจริงๆอันนี้คุณจะต้องคุยกับนักเรียนก่อนนะครับว่าการทำแบบนี้เฮ้ยไขมันมันอาจจะไม่ได้ลดนะแต่คุณจะได้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นให้คุณสลับเฟสในการลดไขมันสร้างกล้าม การสลับเฟสตรงนี้นะครับมีข้อดีคือ 1 เมื่อเราสลับมาลดไขมันหรือทานน้อยลงอีกรอบหนึ่งร่างกายจะตอบสนองกับการลดไขมันได้ดีระบบเผาผลาญสูง แต่ถ้าเรากินน้อยนานๆร่างกายชินกับระบบเผาผลาญต่ำไม่สามารถกดต่อได้แล้วงานวิจัยบอกชัดเจนว่าการเผาผลาญนะครับมันลดลงมาได้ถึงอาจจะเกิน 20% ในบางคนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราฝืนไปลดต่อมีแต่เสียกับเสียครับ นะเพราะฉะนั้น ถ้าเจอบางเคสนะครับในการ coaching นักเรียนของผมเนี่ยถ้าเกิดเขาทานน้อยจริงๆนะผมก็ต้องมีการสื่อสารเขาก่อนว่าเอ้ยคุณทำแบบนี้มันจะได้ผลดีกว่านะแต่ถ้าเกิดอ่ะบอกนะต้องการรีบจริงๆอ่ะอยากไปทางหนึ่งอันนี้ก็จัดให้ได้นะประมาณนั้นนะครับก็ลองไปเช็คดูนะครับถ้าเพื่อนๆลดไขมันเนี่ยมาเกิน 10% แล้วหมายความว่าสมมติหนัก 80 ลดมาเหลือ 70 เนี่ยประมาณ 10 โลเนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อยลงแล้วนะครับ10 โลแรกมักจะไม่ค่อยลงต่อแล้วนะครับก็แนะนำว่าไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปประกวดแข่งขันอะไรเราไม่ได้รีบอยู่แล้วถูกไหม สลับเฟสแล้วค่อยลดต่อคุณจะลดได้ถึงเป้าหมายที่คุณต้องการครับข้อผิดพลาดข้อสุดท้ายคือผมใช้จำนวนเซตเยอะไม่หยุดเลยนะครับ เราเซตเยอะมันไม่ดียังไงดีแน่นอนนะครับงานวิจัยบอกชัดเจนยิ่งเซตเยอะมันก็ยิ่งสร้างกล้ามแต่ถ้าเซตเยอะเกินไปนะครับอัตราการสร้างกล้ามที่ได้เนี่ยมันจะเป็น curve แบบนี้ครับ เซตเยอะใช่ไหมสร้างกล้ามเพิ่มแต่เมื่อมันเซตมันเยอะไปถึงจุดนึงอาจจะ30เซตต่อกล้ามเนื้อต่อสัปดาห์นะเช่นคุณเล่นกล้ามเนื้อ ขา30เซตต่อสัปดาห์ก็ให้นึกสภาพเอาอะ <laughs> คานขึ้นบันได อันนั้นส่วนหนึ่งนะครับแต่การตอบสนองมันจะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆมันจะกลายเป็นว่าเราเริ่มไม่คุ้มและที่เราจะใช้เวลาอยู่ในยิมนานๆและเราอาจจะเสี่ยงบาดเจ็บเส้นเอ็นและข้อต่อนะครับการที่เรามี load ซ้ำๆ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 เนี่ย load มันจะเข้าไปในส่วนเส้นเอ็นนะครับและข้อต่อเส้นเอ็นมันก็ต่อกล้ามเนื้อถูกไหมครับแล้วก็ต่อไปกับกระดูกอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะมีการรับ load แล้วเส้นเอ็นมันฟื้นตัวช้ากว่ากล้ามเนื้อถ้ามันโดน load เยอะๆนะครับโดน load เป็นระยะเวลานานเนี่ยโอกาสบาดเจ็บ แล้วบาดเจ็บทีหนึ่งคุณพัก6 เดือนอย่างเงี้ยหรือต้องเล่นเบาๆอ่ะผมผ่านมาหมดแล้วเจ็บมาทุกข้อต่อแล้วข้อมือข้อศอกหัวไหล่หัวเข่าข้อเท้าสะโพก อ่ะ มีข้อไหนยังไม่ได้เป็นอีกนะ เพราะฉะนั้นการเล่นจำนวนเซตเยอะสุดท้ายต้องสลับมาใช้อยู่กับช่วงจำนวนเซตน้อยลงบ้างแล้วก็ค่อยไล่ขึ้นไปใหม่นะครับแบบนี้จะให้ผลดีกว่านะครับในสมัยก่อนผมก็เจอข้อมูลว่าการเล่นเยอะเนี่ยมันดีแล้วก็เล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะสุดท้ายเจ็บครับ มันไม่คุ้มเลยนะครับงานวิจัยใหม่ๆเนี่ยเขาก็บอกด้วยซ้ำว่าจริงๆเริ่มแค่ประมาณ 10 ถึง 20 เซตต่อกล้ามเนื้อต่อสัปดาห์เนี่ยมันก็ให้ผลที่ดีแล้ว ก็แนะนำว่าทำจากน้อยแล้วคุณยังสามารถเพิ่มน้ำหนักเห็น progress สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ทุกๆสัปดาห์แล้วค่อยๆเพิ่มเซตขึ้นไปแบบนี้จะยั่งยืนกว่านะครับและนั่นก็เป็นข้อผิดพลาดทั้งหมดที่ผมทำนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับและสำหรับใครที่ต้องการการ coaching หรือสงสัยนะครับในเรื่องของการลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อนะครับติดตรงไหนนะก็สามารถทักมาปรึกษานะครับ online coaching กับผมได้ทางข้างล่างนี้เลยนะครับอยากให้ทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ Gundam ครับ